สวัสดีครับ มีข้อสงสัย จาก เพื่อนๆในช่อง YouTube นะครับ สอบถามมาว่า ระหว่างการเพาะเมล็ด และการเพาะ ไหล มันแตกต่างกันยังไงครับ ผมก็เลยเอา ตัวอย่างมาให้ดูนะครับ อันนี้ ต้นนี้นะครับ เป็นไหลที่เพาะจากต้นแม่พันธุ์นะฮะ ส่วนนี้คือ ต้น ต้นแม่และไหล ที่ต้นแม่เพาะพันธุ์จากเมล็ดนะครับ คือข้อแตกต่าง แตกต่างตรงที่ระยะเวลาการ การการเพาะนะครับ ต้น ต้นที่เพาะจาก เมล็ดเนี่ย จะใช้เวลาการเพาะนานมาก จึง ไม่ค่อยนิยมเพาะกันครับแล้วกว่าจะได้ผลผลิตนั้นก็ เกือบปีหรือไม่ก็ปีคืนหนึ่งขึ้นไปฮะ แต่ว่าจะให้ไหลเนี่ยก็ประมาณหกเดือนถึงเจ็ดเดือนก็จะมีไหลออกมาครับอย่างที่ผมเพาะเนี่ยนี่คือคือไหลจากต้น ต้นแม่นะครับเนี่ยเนี่ย อันนี้ก็คือเตรียมขยายพันธุ์ได้แล้วครับเนี่ย เป็นต้น ที่ขยาย พันธุ์จากต้นแม่ที่เพาะจากเมล็ดนะฮะมันใช้เวลานานมากครับส่วนที่ต้นที่ เพาะจากไหลเนี่ย จากต้นแม่ที่ต้นสมบูรณ์แล้วก็เป็นไหลมาเนี่ยใช้เวลาไม่นานแล้วครับ ใช้เวลาแค่เดือนสองเดือนก็เป็นต้นเป็นต้นเป็นขึ้นมาแบบนี้แหละครับ มันมันใช้เวลาค่อนข้างคือสั้นกว่าการเพาะด้วยเมล็ดนะฮะแล้วผลผลิตเนี่ยก็จะให้ไวไวกว่าแต่ถ้าหากว่าที่ต้นแม่พันธุ์ที่เพาะจากเมล็ดเนี่ยให้ไหลออกมาแล้วเนี่ย จนมีไหลออกมา แล้วไหลเนี่ยเจริญเติบโตแล้วเนี่ยก็แล้วเวลาก็คือเหมือนเหมือนที่เราเพาะ ไหลจากต้นแม่พันธุ์นะฮะ เหมือนกันครับผม ระยะเวลาคือก็จะไม่ต่างกันแล้ว ที่มันต่างก็คือการเพาะพันธุ์ต้นแม่พันธุ์นะฮะ ต้นเมล็ดเนี่ยมันนานมาก ครับผมนานนานจนแบบ นานเอ่อเกือบปีอะฮะ ต้องใช้ความอดทนสูงสูงสูงมากครับผมแล้วกว่าจะมี มีอ่ามีติดดอกติดผลนี่ก็ อีกช่วงระยะเวลาหนึ่งฮะกว่าจะได้ขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นไหลก็ นับจากที่มีรากงอกแล้วก็ ลองไหลลงแบบนี้นะฮะหนึ่งเดือน เราตัดไหลชุบบวกไปอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนก็จะมี มีอ่ามีดอกมีติดติดดอกติดผลนะครับผมมันก็จะใช้เวลา ไม่นานนะครับ คือนับจากการเพาะนะฮะ มันจะใช้เวลาสั้นกว่าครับผมถ้าเพาะจากไหลต้นแม่ฮะ นี่นะครับมันเป็นข้อแตกต่างกันครับแต่เรื่องการดูแลก็ไม่ต่างครับถ้าเกิดต้นแม่พันธุ์โตขนาดนี้แล้วดีจากเพาะเมล็ดต้นแม่พันธุ์เป็นขนาดนี้ก็ และการดูแลก็เหมือนกันครับปกติครับใส่ปุ๋ยระยะตามระยะเวลาที่เรา ที่เราเอ่อได้ได้รู้กันนะฮะ ก็ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็ลองเม้นไว้ใต้คลิปนะครับผม ถ้าถ้านอกเหนือจากในคลิปที่ผมทำไว้เนี่ย ก็สอบถามมาได้นะครับแต่ถ้าหากว่า ผมเคยทำไปแล้วเนี่ย เอ่อให้ย้อนไปดูคลิปหลังๆนะครับคลิก ตรงคำว่าคุณชายสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็จะมีช่องผมขึ้นมานะครับ ให้ ตามไปดูแถวย้อนหลังครับผม ถ้าหาคลิปไม่เจอก็ ลองเลื่อนๆดูนะครับมันมี คลิปอะไรที่ผมยังไม่ได้ทำเนี่ยถ้าหาไม่ถ้าเกิดมันไม่มีก็เม้นบอกนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำให้ให้ดูกันนะครับ ส่วนไหนที่มีแล้วก็ผมบางที ผมก็ตอบคำถามซ้ำๆอยู่อย่างนั้นเองครับเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ย้อนไปดูคลิป เก่าๆที่ผมทำไว้นะฮะ เอ่อ ก็ ฝากบอกด้วยนะครับว่าเอ่อ เข้าไปดูในคลิปในช่องก่อน ถ้าเกิดว่า ไม่มีตามที่ อยากจะรู้ก็ค่อยเม้นเม้น บอกอ่าใต้คลิปไว้นะครับผมจะได้ทำคลิปมา ให้ได้รู้กันนะครับ ก็ โอเคครับผมคลิปนี้ก็มาพูดคุยเรื่องราวการ เอ่อเพาะ โดยเมล็ดกับเพาะด้วยไหลนี่แตกต่างแตกต่างกันยังไงและใช้ระยะเวลากันแตกต่างกันมากเท่าไหร่ครับผม ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ติดตามเป็นกำลังใจครับสงสัยก็เม้นไว้นะครับ ถ้า ใครต้องการเฟซผมก็ เม้นไว้ใต้คลิปนะครับไลน์ก็เม้นไว้ใต้คลิปผมก็จะเอาลิงก์เฟซมาวางให้แล้วก็ ต้องการไลน์ก็ผมก็จะ พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ต่อเม้นไปครับผม โอเคครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีครับ